หลายๆคนติดตามข่าวนี้กันนะคะ กับพลายศักดิ์สุรินทร์นั่นเองค่ะ ก็ชาวไทยหลายๆคนเฝ้าติดตามการกลับมาของน้องนะคะ ที่หลังจากไปอยู่นะที่ฝั่งของศรีลังกานะคะ มาตั้งแต่ปี 2544 ค่ะ เป็นทูตสันถวไมตรีนะคะ แล้วก็มีการร้องเรียนว่าน้องทำงานหนักมากๆถูกใช้แรงงานหนักจนร่างกายทรุดโทรมลงไปค่ะ ล่าสุดเนี่ยหลาย ๆ ฝ่ายนะคะก็ผลักดันให้น้องเนี่ยกลับคืนสู่บ้านเกิดคือกลับมาสู่ประเทศไทย ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยก็ได้ขึ้นเครื่องกลับไทยด้วยเครื่องบินนะคะอิลยูชินอิล76ค่ะ เดินทางกลับจากสนามบินบันดารานายาเกนะคะกรุงโคลัมโบ ประเทศศรีลังกาเข้าสู่สนามบินเชียงใหม่ โดยมีนายวราวุฒินะคะศิลปอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะพร้อมด้วยกับเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รอต้อนรับการเดินทางนะคะด้วยเครื่องบินขนส่งรัสเซีย ใช้เวลาบินมานะ 5 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ ซึ่งเขาบอกนะคะว่าต้องบินแบบเพดานบินต่ำแล้วก็ความเร็วต่ำด้วย ส่วนพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยก็อยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะของควานช้าง 3 คน รวมทั้งยังมีหัวหน้าชุดควานช้างศรีลังกาออกปฏิบัติหน้าที่ดูแลช้างบนเครื่องบินขนส่งด้วยนะคะ ซึ่งพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเป็นหนึ่งในช้าง 3 เชือกที่รัฐบาลไทยส่งมอบให้รัฐบาลศรีลังกาเมื่อปี 2544 ค่ะ แล้วก็ถูกนำไปดูแลนะคะ โดยวัดคันเดวิหาร ถูกนำไปใช้ในพิธีเชิญพระบรมสารีริกธาตุในงานแห่พระธาตุประจำปีของศรีลังกา ปัจจุบันเนี่ยมีอายุประมาณ 30 ปีนะคะ ซึ่งการเคลื่อนย้ายช้างครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งแรกในการขนย้ายสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยบินมา
ค่ะ
ใหญ่มากๆนะ
ใหญ่จริงแล้วดูงาเขาสิน้องออน
แต่ว่าหลายๆคนก็แบบว่าคลิปเนี่ยไวรัลมากๆ คลิปตอนที่น้องอยู่บนรถขนส่ง มีแบบว่าชาวเน็ตบอกว่าน้องคงอยากกลับบ้านแล้วน้องดูแบบดูให้ความร่วมมือเต็มที่
อื ม
มากๆ แบบไม่ดื้อไม่ซนไม่ดิ้นอะไรในระหว่างการขนส่งเลยด้วยนะคะ ซึ่งฝั่งของนายวราวุธค่ะก็ได้เปิดเผยว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยถูกส่งไปศรีลังกาเพื่อขอนำไปฝึกใช้ในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ในงานแห่พระธาตุเขี้ยวแก้ว ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีต่อมาได้มีการร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้แรงงานที่ค่อนข้างหนัก ว่าช้างเชือกนี้ไม่ได้รับการดูแล ถูกล่ามโซ่ แล้วก็มีสภาพผอมโซ มีบาดแผลฝีที่สะโพกนะคะ แล้วก็ขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วย แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลจนเจ็บป่วยร่างกายทรุดโทรมค่ะ ก็เลยมีการติดต่อประสานงานให้กลับมารับการรักษาที่ประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลศรีลังกาเขาก็เห็นชอบนะคะ ก็เลยมีการขนย้ายเกิดขึ้นค่ะ
ใช่แล้วจ้า ซึ่งต้องบอกว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะคะเป็นช้างที่มีคชลักษณ์โดดเด่นมากๆ ตรงความต้องการของศรีลังกาค่ะ เพื่อใช้ในงานแห่พระธาตุเขี้ยวแก้ว ซึ่งรัฐบาลศรีลังกาเนี่ยนะคะก็ได้โอนกรรมสิทธิ์ช้างเชือกนี้ให้กับวัดคันเดวิหารค่ะ เพื่อให้ทำหน้าที่นำขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ซึ่งปีหนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะเขาจัด 30 ครั้ง
งานเขาเยอะแล้วก็ขนน้องก็ขนหนักด้วยแหละ
งานเยอะ เห็นปะล่ะที่งานคือเขาตรงหลังเขาว่าก็มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ
เออ ใช่
น่าจะมีน้ำหนักที่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวก็เลยมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งภายหลังด้านการพิทักษ์สิทธิสัตว์ในศรีลังกาก็มีการร้องเรียนก็เกี่ยวกับการใช้แรงงานที่ค่อนข้างหนักนะคะแล้วก็อยากให้ได้รับการรักษาอย่าง
นี่นี่นี่
เร่งด่วนนะเนี่ย
นี่นี่ที่ขนโอ้โฮ
นี่ก็ไปตั้งแต่เล็กๆกันเนาะ
อืม
จนโตงาแบบงายาวมากเนี่ย
ยาวมาก
เขาต้องแบกหนักมากแล้ว 30 ครั้งต่อปีน่ะ
เหมือนเขาบ อกว่าถ้าช้างพันธุ์ของศรีลังกาเองอะงาจะไม่ได้ยาวขนาดช้าง่ไทยก็เลยมีการขอไป
ใช ถูกต้อง ใช่แล้วมีอยู่ตัวเดียวไงก็เลยเป็นตัวเมนอ่ะเขาเรียกเป็นนักแสดงนำอ่ะ
เออใช่ นักแสดงนำแล้วก็
ตัวหลัก
ก็คือทุกงานก็ต้องมีหมด
ใช่
30ครั้งก็คือ30ที
นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเอากลับมาเพื่ออยากให้รักษาเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาสุขภาพนะขาหน้าแข็งงอไม่ได้แล้วก็มีอาการมาเป็น10 ปีแล้วอ่ะแล้วไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องเลยนะคะแล้วก็ตอนไปอยู่ที่นู่นอ่ะเขาก็ล่ามโซ่
อืม อืม
ทั้งขาหน้าขาหลังเลยแล้วโซ่มีลักษณะค่อนข้างสั้นแล้วช้างตัวใหญ่ก็ต้องใช้การเดินนะเนาะพอโซ่มันสั้นอ่ะเขาก็ทำให้ขยับไปมาลำบากก็เลยมีอาการบาดเจ็บนั่นเองนะจ๊ะแล้วตอนนี้เนี่ยที่ต้องส่งกลับมาเพราะว่าทางศรีลังกาเองเขาก็มีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศด้วยนะคะมันก็เลยมีเรื่องของการดูแล
ค่ะ อืมๆๆ ค่าใช้จ่ายใดๆ
อาหาร อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะสมดูแลได้ไม่ดีก็เลยแบบว่าอยากให้เอากลับมาดีกว่านะคะซึ่งคุณกัญจนาศิลปอาชานะคะเป็นคนประสานพาช้างไทยกลับบ้านก็บอกว่าหลังจากนำพลายศักดิ์สุรินทร์ไปที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางผ่านการกักโรคมาละ1 เดือนก็จะเปิดให้คนเนี่ยเข้าไปชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจรวมถึงจะมีการถ่ายทอดสดของทางศูนย์อนุรักษ์เพื่อให้ได้ติดตาม
อืม
ชีวิตของน้องแล้วก็ได้ดูวิธีการรักษาต่อไป
อืม เพราะว่าหลายๆคนก็ติดตามข่าวนี้กันมาในช่วงตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
คือคนไทยอ่ะก็อยากเห็นภาพน้องกลับมารักษาเพราะช้างก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราจริงๆในแบบโลกโซเชียลอะมีการติดตามตามข่าวตลอดเวลาเลยนะแชร์คลิปตั้งแต่การเดินทางจนมาเนี่ยคลิปเมื่อกี้เนี่ยก็ไวรัลมากๆเหมือนกัน่
ใช กูก็ค่าใช้จ่ายสูงอยู่นะเนี่ยพากลับมาเนาะ
นะ
ในเรื่องของตู้เอ่ยค่าเครื่องบินเอ่ย
เครื่องบินเอง
พนักงานคนดูแลอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยินดีที่น้องกลับมานะจะได้กลับมาอยู่กับชาวไทย
เจ้าหน้าที่ ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าสุขภาพดีขึ้นก็ไม่ต้องทำงานหนักแล้วเพราะอายุก็มากแล้วอะ
จริง เนาะ
ก็มายืนหล่อๆสวยๆใช
ให้แบบว่าคนไปให้กำลังใจเยี่ยมชมก็พอ่นะคะ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ติดตามการรักษาของน้องต่อไป
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ